สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Grace นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เล่นคนเดียว วันนี้ผมชวนใครมาเล่นด้วย บอกหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อ Mira นะคะเป็นเพื่อนกับ Rachata จะมาเล่นกับ Rachata ด้วย
ใช่ วันนี้เรามาเล่น map อะไรนะ Mira
เล่นแบบเคเอ
เย่ มาดูกันว่าเราจะเอาชนะได้ไหม ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปหาพระเจ้าได้หรือเปล่า
ไป
แต่ตอนนี้เกม
ดูกัน
Grace ยังไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ
จ้า แล้วเขาลิฟต์กันเลยเนาะ Rachata ไป
ปาเข้าลิฟต์มันไม่ใช่ลิฟต์อันนั้นมันบังเกอร์นะ
กันเถอะ เอาเหรอโทษที
บังเกอร์หรือตู้เซฟก็ไม่รู้ ก็คล้ายๆ มา
จริงนะ
เออ
ก็ครั้งแรกเหมือนกันเอ้ยก็หลายเอ้ยก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่มาเล่น
คนดูเขาเห็นหมดแหละว่าตาย 74อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะ
อันนี้ผมเคยเล่นมานิดนึงแล้วนะครับ ก็จะพอรู้มานิดหน่อยนะครับ
โอเครอแป๊บนึงนะโอเคมาถือกันเถอะ
โอเค
มาวิ่งกันเลยทุกคนไป
ตรงนี้ต้องสับสวิตช์ใช่ไหม ใช่ สับสวิตช์
ใช่
ประตูเปิดแล้วปะ
โอ้โหวิ่งไวมากทุกคนวิ่งไวมากทุกคน
ตรง ถ้าเลขประตูเป็นแนวตั้งต้องถีบนะครับ แต่อย่า
ใช่ค่ะว่าสไลด์สนุกมากเลยนะคะ
ไปถีบประตู ในชีวิตจริงนะไม่งั้น <laughs> โดนแม่ด่าตาย ถ้าถีบประตูในชีวิตจริง
โอ้ยเปิดสวิตช์ด้วยทุกคนคือสไลด์สนุกมากโอ้แจ๋วเลย
ปะ ใช่ สวยแล้วคาเนชั่น
มันมาแล้ว
แต่ว่าผมขออนุญาตเรียกมันว่านมข้นหวานแล้วกัน เนี่ยนมข้นหวานไปแล้ว
ก็
เฮ้ยนี่ไง
โอเคทุกคนรีบไปกัน
เราเจอบังเกอร์ที่หนึ่งแล้ว ไปวู้
เราไปกันเลยเฮ้ยไปดูคุยวันนี้ก็
มา เฮ้ยจับเวลารอบนี้วิ่งเลย
เธอ เฮ้ยทุกคนจับเวลารีบวิ่งเร็วก่อนที่จะ
ถ้าเวลาหมดอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะว่าเวลาหมดอ่ะมันจะเป็นยังไง
มา เปิดสวิตช์
ถ้าเวลาหมดอ่ะมันจะมี Ghost Man แล้วตอนนี้นมข้นหวานมาแล้วไปเร็ว
ก็
Mira
โอ้ยทุกคนน้ำพ่นว่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยเกือบตายแล้วพี่ตาโอ้โห
Mira เกือบตาย
ไปกัน
ขออนุญาตเปิดเสียงของ Mira แป๊บ
โอ้ยเกือบตายทุกคน
โอเคเปิดแล้ว
เกือบตาย
ใช่เกือบตาย
โอ้โหเปิดสวิตช์นะพี่ตาเดี๋ยวเปิดให้นะ
เทวิ่งเลย
ทุกคนเหมือนมันจะใกล้หมดเวลาแล้วยังไงไม่รู้ทุกคน
1 นาที 43 วิอะดิ
ตอนนี้ไปกัน
สวยละ
ทางนี้ทางนี้ ส่วนคนที่ยังไม่รู้นะคะ มันจะนับเวลาถอยหลังนะทุกคน
ใช่ ถ้าเวลาหมดมันจะมี Ghost Man ออกมา ซึ่งโคตรน่ากลัวแล้วถ้าหน้าจอเป็นสีแดงก็คือมา
โอ้ยทุกคน โอ้ยมีอะไรปริศนา มีอะไรปริศนาด้วยโอ้ยห้ามมองมันทุกคน อะไรนะเลือดห้ามมองมัน
เออ อันนี้สไลด์เขา
จะตาบอด
อย่ามอง อย่าจ้อง โอเค
ใช่
โอเค บังเกอร์นี้เราจะต้องเจอสไลด์และนี่ไงสไลด์
ไม่งั้นที่ไอ้ใครเคยเล่นนะคะ ก็จะตาบอดไปครั้งหนึ่งถ้าโดนอีกก็ตายเลย
ใช่ ไม่ว่าจะโดน heat หรือว่าสไลด์มันก็ตายเหมือนกัน แต่ว่าค่อยอธิบายเรื่อง
ใช่แต่ว่า
heat แล้วกัน สวยละ
โอ้แต่
คาเนชั่น คาเนชั่นมาแล้ว
อธิบายเลยหนีก็เถอะ
นี่ไงนี่
อุ้ยเอาไปทางนู้นเลย โอ้ยทุกคนมอง
สวยละสไลด์
เฮ้ยทุกคนสิ่งที่สนุกที่สุดคืออะไรรู้ไหมทุกคนคือสไลด์ในส่งที่มวยนี่แหละ
ถ้าผู้ชมมีความรู้อะไรเกี่ยวกับ map Grace ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ
ใช่ค่ะ คือโอ้โหตอนนี้
สวยแล้ว
เวลาเอ้ยมันมาแล้วทุกคน
คาเนชั่น
เจอแล้ว
อย่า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 เออเราขอจ้องนะ เราขอมองสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าคาเนชั่นก็นี่เลยครับ
โอ้ยน่ากลัวมากทุกคนโอ้ยเปิดไอ้นี่โอ้ my god
ต่อไปบังเกอร์ที่เท่าไหร่บังเกอร์
ไปกัน
อีบ้า
โอ้ยอายอะไร โอ้ย
83 8 84
โอ้ยทุกคน
Mira มาเร็ว
ทุกคนไปเร็ว
85 โอเค86ถีบ
ไม่ทันแล้ว
88ว้ายเหลือ5 57 วิ59สวยแล้ว คาเนชั่นมา90ว้า
ทุกคนเริ่มไม่ทันแล้ว
รอบนี้เราต้องเจอกับตัวอะไรบ้าง
โอ้ย เมื่อกี้ที่วิ่งผ่านทุกคน
มี อิล
โอ้น่ากลัวมาก
แมน หลบหลังกำแพงแล้วก็ ลังฟีดต้องหลบทางให้เขา โอเค
ถ้าสมมติว่าตัวนมข้นหวานมา มันจะลดประมาณ 90%นะคะทุกคน
ใช่ถ้ามีผีมาซ้อนทับ
รีบไปกันเลยแต่ขอโทษทีนะคะ
ถ้ามีผีซ้อนทับ
ถ้าเห็นว่า
กับ นี่ไงถ้าหนวดสีขาวต้องหลบข้างกำแพง
ที่กระพง
เออ เอ๊ะ
ทุกคนถ้าสมมติว่าเห็น
อะไร
Mira ช้าก็ต้องขอโทษทีนะคะ อินเทอร์เน็ตอาจจะอันนี้หน่อย
โอเค
นะ โอ้ยมืดมากทุกคนถ้าทุกคนไม่เปิดไฟคือแบบมองไม่เห็นเลย
เสียง
โอ้ยทุกคนเอ็ก
ผู้ชมเอ้ยตะกี้โอไม่เห็นมา เอ็งหนีคาเนชั่น
โตแล้วก็
คาเนชั่นวิ่งมา ตาย
ทุกคนต้องขอโทษทีนะคะ ทุกคนคือไม่ทันจริงๆ
ใช่ตะกี้เราเจอทางแล้วแต่คาเนชั่นมันเร็วอะ หรือว่าเราช้าไปหรือว่าเราสไลด์ช้าไป
โอ้เร็วมากทุกคน ทุกคนต้องขอโทษทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นใหม่กัน
ฮะ โอเค
เดี๋ยวครั้งนี้จะตั้งใจเล่นที่สุดเลยนะคะ
มา โอเคมาเอาใหม่
โอเคค่ะ
มา รอบที่สอง
ต้องขอโทษทีนะทุกคนต้องมาเล่นใหม่อีกแล้วละสิ
ใช่ ไป
เฮ้ยต้องไป เฮ้ยรอด้วยสิ
ได้ รอคุณมิล่าแป๊บนึงนะ
ตอนนี้คือกระตุกมากอ๋อได้แล้วค่ะไปกัน
โอเค เสียงมิล่าอาจจะเพี้ยนๆนะคะเพราะว่าไม่ได้มานั่งคุยกับมิล่าจริงๆผมใช้ไลน์เอาเสียงก็อาจจะเบาหรือเพี้ยนนิดนึงนะครับ อี
โอเคงั้นรีบไปกันเลย
โอเค
ก่อนที่นมคาร์เนชั่นจะมาเฮ้ยประตูที่10เลย Rachata พร้อมยัง ประตู14แล้วทุกคน
อันนี้เป็นใบสอนคาร์เนชั่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่ามันเขียนว่าอะไรเดี๋ยวผมอ่านให้
เฮ้ยประตู13แล้วทุกคนพร้อมเจอคาร์เนชั่นหรือยัง
รอบต่อไป
ทุกคนก็ถ้าสมมติว่าเห็น Mira เล่นกับ Rachata บ่อยๆก็อย่าเพิ่งคิดอะไรนะคะเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันมาก
ใช่ Don't stare อย่าจ้องโอเค
อย่า
ถ้าผู้ชมอยากเห็นผมเล่นเกมกับมิล่าล่าอีกก็กดไลค์มาเยอะๆนะครับ
ได้ ไม่ได้ทุกคนโทษทีทุกคนเปิดไม่ได้เอานะคะเขาจะคอยเฝ้ามองอยู่เดี๋ยว ถ้าเล่นกันอีกก็เดี๋ยวจะเงยหน้าขึ้นข้างบนให้ดูเนี่ยค่ะ แล้วเชื่อแต่เงยหน้าขึ้นข้างบนให้ทุกคนดู
เหมือน ใช่มันจะเหมือนเป็นดวงดาวยักษ์ซึ่งเหมือนแบบพระเจ้าจ้องมองเราอยู่อะ
อุ๊ยสไลด์ช้ามาก ก็ Mira ก็จะเป็นคนติดตลกนิดหน่อยนะคะ ก็จะชอบเล่นอะไรช้าๆ
ใช่ Mira นี่ช้าแต่ชัวร์นะ Mira ช้าแต่ว่าเล่นชัวร์นะ Mira เล่นเก่งถึงแม้แต่ช้าก็ตาม 9 20บังคับ
ทุกคนไม่รอด
ตรวจ
Mira ไม่รอด ช้าแต่ไม่ชัวร์ดิ
ถ้าไฟฉายกับตะเกียงเราว่าตะเกียงสว่างกว่านะ
ตะเกียงดีกว่าแล้วทุกคน
มันสว่างรอบตัวแต่ไฟฉายสว่างด้านหน้า
ใช่ทุกคนแต่ตะเกียงสว่างโคตรโคตรสว่างอะค่ะ
ใช่
เอาไปนี่ไปเร็ว จับเวลา โอ้ยทำไมนมเคยแค่มาไวจัง
คาร์เนชั่นมาแล้วเองเราจะไปไม่ทันนะดิ ตาย
ตายเหรอนั่นเรียกว่าตายเหรอ
ตาย
เฮ้ยนั่นภาษาตายน่ากลัวมากทุกคนคือสไลด์มาอย่าง ติดบั๊กอะทุกคน
อันนี้เราเปิดให้แล้วเนี่ยเอา
ขอบคุณนะ Rachata ต่อไปอะไรอะทุกคนอุ้ยห้ามมองเอามาอีกแล้ว
อันนี้ตัวนี้มันชื่อสไลด์นะครับแต่ Mira ถนัดเรียกอายเพราะว่าติดดออยู่ช่วงหนึ่งชอบเล่นดออยู่ช่วงหนึ่ง Mira
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ชอบเล่นที่สุดก็คืออันนี้แล้วล่ะค่ะโอเค
map เกรดใช่ไหม
ทุกคน
กรี๊ดอีกแล้วกรี๊ดอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ตาย ตายครับ
เออ ก็ ถ้า ดู Mira เล่นแล้วน่าเบื่อกันไปก็ขออภัยด้วยนะคะก็เพิ่งเล่นนะเนาะ
โอเค อีกถ้าหนูเราจะเหลืออีกสองตาสุดท้ายแล้วก็จะเป็นปิดคลิปแล้วนะครับ
โอเคค่ะ ก็อาจจะดูนิดเดียวหน่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย
เตะถัง
อุ๊ยผมจะเล่นหลายใจเลยทุกคน
ใช่ ค่ะ ครั้งหน้าเนี่ย ถ้าอยากให้เล่นแมปครั้งหน้าเราจะ อาจจะอยากให้เล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ
โอเคทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะเล่นแบบประตูดอกัน
ใช่โด แต่ถ้าเล่นดอเสร็จแล้วก็จะเล่นเพรชัวเพรชัวเสร็จแล้วก็จะเล่น อะไรก็ไม่รู้สุ่มๆเอา เขาว่าไม่ทัน เฮ้ยทัน ทันได้ไง
ประตูดอคือมิล่าจะกรี๊ดบ่อยมาก
ประตูดอนี่ขอบอกเลย Mira เป็นแฟนคลับอิสไปเดอร์แมนที่ชื่อคริช แฟนคลับเลย
โอ้โหสไปเดอร์แมนใครบอกว่าฉันรัก
ก็เราเห็นเธอเจอบ่อยอะ
สไปเดอร์แมนมันแบบชอบกรี๊ดมาก ถ้าใครยังไม่รู้ว่าสไปเดอร์แมนต้องทำยังไงก็แค่มองหน้ามันนะคะถึงมันจะน่ากลัวแต่เลือดก็ไม่ลดนะคะ ลุงเคยได้ใช่มาทุกคน
เขาว่าอ้อมไปอีกฝั่งนึงเลย
ก็ ถ้าสมมุติว่าเห็นมิไลเงียบไปแป๊บนึงก็ขออภัยนะคะพอดีชอบเงียบ
เน็ตอาจจะหลุดบ้าง
ใช่ทุกคนต้องขอโทษทีนะคะเอาถ้าตาเปิดประตูนี่ดิ
เองเราเปิดประตูไม่ติดตะกี้แล้วติดบั๊ก
เดี๋ยว
เราต้องไปก่อนหมดเวลานะ เราต้องแข่งกับเวลานิดหน่อย
ใช่ โอ้ยทุกคนลงเพลงใช่ไหม
เออถ้าเราเปิดประตูต่อไปยังทันอยู่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ทันไม่ทันหรอก โอเค
จะทันได้ไงอ่ะทุกคน
50
เฮ้ยเราไม่ทันเราตาย อุ้ยไม่ตายทุกคนไม่ตาย
มาแล้ว ไม่มีน้ำเนาะ
อีกแล้วอ่ะทุกคนอีกแล้ว
ไลท์ มา
ตอนนี้ไปกันเลยทุกค
ลุย อาจจะค้างบ้างนะครับ เกมผมผู้ชมที่ดูอยู่ นั่นไง เราเห็นสไลด์ ตาวิ้งเลย ข้างหนึ่งอะ ตาบอดไปข้างหนึ่ง
เฮ้ยทุกคนรีบไปเร็ว
โอ้ยคาร์เนชั่นก็ยังมาอีก เฮ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง เกือบตายแล้วเราเกือบตายยังไม่ตายนะเรา แล้วเธออะเธอตายยังเธอตายยัง
ตายดิ
<laughs> ไปผิดทาง
ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็คือชิวๆไปทุกคนเพราะว่า Mira เป็นคนชิวๆแล้วก็ไม่โกรธไม่มีอารมณ์โมโหแต่ว่าถ้าเกมดอโมโหแน่นอน
ใช่ค่ะ Mira ถ้า Mira เล่นเกมดอนี่ น่าจะไฟไหม้
ก็เคยเล่นเกมดอแล้วก็ วางสายภาษาไปเลยเพราะว่าโกรธมาก
<laughs>
แต่ว่าไม่ได้โกรธภาษานะโกรธเกมดอแล้วเนี่ยโอ้โห นัดมาโคตรไว เลยอะทุกคน
แต่แอมบูทไวกว่านะเราว่าแอมบูทไวกว่า สำหรับใครที่อยากดูเราเล่นสำหรับใครที่อยากเห็นผมเล่นดอผมมีลงคลิปมาแล้วนะครับอยู่ใน YouTube แต่ว่าก็อาจจะลงใน TikTok ด้วยนะ
แต่ว่า ทุกคน ถ้าสมมติว่าเล่นเกมเราใช่ไหมแอมบูธมาเฮ้ยเรากดให้เมื่อกี้
อุ้ยต่อไปเราต้องเจอบอสใหม่แล้วเราต้องเจออิลเราต้องเจอเอลค์แมนแล้วก็ สลังฟิตปะมา3 2 1ไป ฮะ
คือถ้าสมมติอยู่ประตู50ใช่ไหมคะ ก็ต้องหาหนังสือนะทุกคนก็คือ
เชื่อ ฮะ
มันจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะมันก็จะสลับกันไป
ใช่มันจะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วในนั้นมันก็จะมีผีเดินด้วยดังนั้น
อุ้ยทุกคนหลบเร็ว อุ้ยเสียง Rachata แบบดังมาก
อ่ะ มาเร็ว
มาเลยทุกคน ก็อาจจะชอบสไลด์นิดนึงนะคะเพราะว่าชอบกดแบบนี้มากเกินไปชอบเลื่อนแบบเยอะๆ
ไลท์ ถ้าเลื่อนแรงๆมันจะเป็นสไลด์ใช่ไหม
ใช่ครับก็ถ้า
ใช่แต่ว่าเราถนัดกดปุ่มย่องกว่านะ
ก็ เธออย่าเพิ่ง
เฮ้ยเอลแมน
ต่อไปเด้อ
รอละ เขาว่าไม่ทัน
เธอรอด้วย
เธอเราว่าพวกเราตาย
อุ้ยตายก่อนเอง
ตายตายเอาไม่ตายรอดเฉย
ตายเพราะเอลแมนทุกคนคือไปไม่ได้คือมันตัวใหญ่
เฮ้ย ทุกคน อยู่ๆเราตายเพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
เราตายเพราะสวิตช์สีแดง
เหรอ
ไม่เราเข้าไปสวิตช์สีแดงแจ๋เลยแล้วเราก็ตายเลยไม่รู้ว่าเราตายทำไมเราถึงตายหรือว่าเกมหรือว่าเราตายเพราะคาร์เนชั่นแต่เกมหลุดไม่ทัน
เออ
โอเคอันนี้เป็นตาสุดท้ายนะทุกคน
ทุกคน โอเค ไป โอเคแล้วถ้าตาเราขอเอาใหม่แป๊บนึงเขาแบบว่า
เออปัก
Mira อาจจะชอบติดเล่นหน่อยนะคะก็อย่าว่ากัน
ใช่ Mira ติดตลกส่วนเราติดจริงจังใช่ไหม แต่นานๆทีเราก็ติดแต่บางทีเราก็ติดตลกนะถ้าติดตลกก็ติดตลกเลย ป่ะเราว่าใกล้เจอคาร์เนชั่นแล้ว
แต่ว่า
นี่ไง
อย่างมากเกินไปก็ทำเครียดได้นะ แต่ถ้าติดตลกมากเกินไปก็จะไม่มีอนาคตเลย เอ้า แล้วที่ตาก็ขอเพิ่มอีกตาหนึ่งก็แล้วกันแล้วพวกอยากเล่นอีกแล้วทุกคน
โอเคก็ได้
รอบ สุดท้ายแล้วทุกคน
ตาเนี้ยตาสุดท้าย
Rachata วิ่งตลกมากเลย
อันเนี้ยตาสุดท้ายถ้าเราตายรอบนี้ก็คือจบเลย
แป๊บนึงนะ Rachata เฮ้ยอย่าเพิ่ง Rachata มันไปปะ
เขาว่าไม่ทันเขาว่าไม่ทันเขาว่าไม่ทัน
แล้ว
ไอ้คาเนชั่นปะโถ ฉันไม่ใช่ปีศาจฉันรักคุณคุณรักฉันไหม
โอเคงั้นก็จบแล้วนะคะ Rachata มายืนรอกันตรงนี้ก่อนดีกว่า
ใช่
ไม่รักหรอ
ก็ขอจบโอเคก็ขอจบคลิปกับเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเสียคนดูอยากเห็นพวกเราเล่นเกมด้วยกันอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวผม จะมาเล่นเกมกับ Mira อีกนะครับ ฮะแล้วสุดท้ายนี้ขอบคุณ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่อย่าลืมกดไลค์ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์มาว่าอยากให้พวกเราเล่นแบบอะไร ก็ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบสำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
Rachata